สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาเก็บเห็ดอีกแล้วนะครับ วันสารทจีนนะครับ ดูนะครับว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับ เพราะว่าเมื่อวานมาดูไปแล้วนะครับ เห็ดมันขึ้นตูมๆอยู่นะครับ ให้ดูวิวก่อนนะครับ วันนี้นะครับ นี่วิวบนยอดเขานะครับ นี่นะครับ ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ให้ดูยอดเขานะครับ วิวสวยงามนะครับ ด้านล่างเคยเป็นป่านะครับ ทุกวันนี้ไม่เหลือแล้วนะครับ นี่นะครับ ความสวยงาม ดูวิวกันก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยดูเห็ด นี่นะครับ ยอดเขาที่ผมพามาหาวันนี้นะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูเห็ด นี่นะครับ เข้าป่านะครับ อย่าลืมพกมานะครับ เหรียญครุฑนะครับ ปี 17 นะครับ นี่นะครับ ต้องพกเข้าป่านะครับ ขอมารีวิวนะครับ รีวิวเหรียญครุฑนะครับ ของพ่อหลวง ร.9 นะครับ นี่นะครับ เหรียญปกติแบบนี้นะครับ เขารับซื้อ 45 บาทนะครับ ถ้าเป็นพระเศียรตรงนะครับ หลักพันนะครับ ถึง 3,000 บาทเลยนะครับ นี่นะครับ ใครเข้าป่าหาเห็ดนะครับ พกมาด้วยนะครับ แคล้วคลาดนะครับ ปลอดภัยนะครับ นี่นะครับ เห็ดสีม่วงนะครับ ถามผู้เชี่ยวชาญแล้วนะครับ ผู้เชี่ยวชาญบอกกินได้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้สามดอกนะครับ สีกำลังสวยเลยครับ เก็บครับ ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกกินได้ ดอกกำลังสวยเลยนะครับ เช้าวันสารทจีนนะครับ เขาไหว้เจ้าเรามาเก็บเห็ดก่อนนะครับ เขาบอกกินได้ก็เลยต้องมาเก็บนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้สี่ดอกนะครับ จำชื่อไม่ได้นะครับ ไป เดี๋ยวไปดูต่อครับ อีกหนึ่งดอกครับ กำลังสวย ดอกนี้กำลังสวยนะครับ สีสวยแข็ง ดอกสวยนะครับ นี่นะครับ กำลังขึ้นเลยนะครับ ยาวไปยันนู่นแหละครับ ข้างล่างนู่นนะครับ นี่นะครับ ป่าเต็งป่ารังนะครับ กำลังขึ้นเลยนะครับ เห็ดสีม่วงนะครับ จำชื่อไม่ได้นะครับ ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกกินได้ เช้านี้ก็เลยมาเก็บ เพราะว่าเมื่อวานเห็นไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ กำลังตูมๆก็มีนะครับ อยู่บนเขาเหนื่อยหน่อยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้สามดอกนะครับ ดอกกำลังแข็งนะครับ เขาว่าอร่อยก็ต้องเก็บนะครับ แต่จำชื่อไม่ได้นะครับ เห็ดสีม่วงๆ เนี่ยนะครับ นู่นอีกนะครับ สองดอกนะครับ สีสวย กำลังขึ้นนะครับ เห็ดสีม่วงนะครับ ล้วนๆ นวลนี้เก็บสีม่วงก่อนนะครับ ผมเมื่อวานเห็นไว้แล้วนะครับ แต่ไม่กล้าเก็บไปเยอะนะครับ เขาบอกกินได้ก็เลยเช้านี้ก็เลยมาเก็บ ที่กำลังแทงดินก็มีนะครับ เช้าวันสารทจีนนะครับ มาเก็บเห็ดนะครับ เพราะไม่ได้ไหว้เจ้ากับเขานะครับ นี่นะครับ อีกสองดอก เห็ดม่วงนะครับ โคนกำลังแข็งเลยนะครับ ถ้ามาพรุ่งนี้ก็กินไม่ได้แล้วนะครับ เหมือนวานนี้นะครับ สีสันสวยงามนะครับ ตรงนี้ลายดอกหน่อยนะครับ นี่นะครับ กำลังสวยเลยนะครับ มาคนเดียวนะครับ อาจจะถ่ายไม่ค่อยสวยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับ ดอกกำลังอ่อนนะครับ นี่ครับ แล้วตรงนี้อีกนะครับ ตรงนี้กระจุก นี่นะครับ กำลังอ่อนเลยนะครับ สวยงาม นี่จะเป็นการกินครั้งแรกของผมนะครับ จากที่ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่ากินได้นะครับ นี่นะครับ กระจุกนี้ อันนี้เห็ดตะไคร้นะครับ บานนะครับ ดอกใหญ่นะครับ เอาครับ นี่นะครับ ดอกเบ้อเริ่มเลยครับ ตรงนี้สองดอกเลยครับ นี่ครับ จริงๆ เห็ดพวกนี้คนอำเภอบ่อพลอยกินไม่เป็นเลยนะครับ กินเป็นแค่เห็ดลวกกับเห็ดโคนนะครับ เห็ดตะไคร้หรือว่าเห็ดอะไรนะครับ เขาก็เพิ่งมาเริ่มกินกันนะครับ ขอบคุณพี่น้องชาวอีสานนะครับ ที่บอกว่ากินได้นะครับ ถ้าไม่งั้นก็ไม่รู้เรื่องนะครับ กินแค่เห็ดโคนกับเห็ดลวกนะครับ นะครับ คนอำเภอบ่อพลอยจะกินอยู่แค่นี้นะครับ นี่นะครับ สองดอกสวยๆ นะครับ นี่นะครับ นี่หนึ่งดอกนะครับ ดอกใหญ่นะครับ นี่อีกหนึ่งดอก โอ้ ไม่ใช่นะครับ อยู่ใต้ใบไม้อีกนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ ตรงบนนี้ด้วยนะครับ เก็บครับ เดี๋ยววันนี้ก็รู้นะครับ ลองเอาไปกินดูนะครับ โอ้ พี่ๆ ชาวอีสานนะครับ เขาแนะนำนะครับ กินได้นะครับ ก็เลยลองมาเก็บ ทุกปีขึ้นเยอะกว่านี้นะครับ นี่ยังขึ้นน้อยนะครับ นี่นะครับ กระจุกนี้ ตรงนี้ด้วยนะครับ ดอกนี้สวยนะครับ แข็งๆ อย่างนี้นะครับ โรยก็เยอะนะครับ สวยก็เยอะ เน่าก็เยอะครับ อันนี้ตะไคร้นะครับ อันนี้ดอกตูมนะครับ นี่นะครับ มีลูกน้อยติดมาหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวดูข้างบนนู่นนะครับ อีกหนึ่งดอกนะครับ ที่ตูมนะครับ เริ่มเจอเห็ดตะไคร้แล้วนะครับ หลังที่เจอเห็ดดอกม่วงนะครับ นี่หนึ่งดอกนะครับ ดอกใหญ่ นี่นะครับ อวบๆ อย่างนี้นะครับ อร่อยนะครับ เพิ่งมากินปี 2 ปีนี่เองนะครับ ก่อนกินแต่เห็ดโคนนะครับ ตรงนี้ดอกใหญ่หน่อยนะครับ นู่นนะครับ ยาวยันนู่นนะครับ นู่นเลยครับ เดี๋ยวเก็บตรงนี้นะครับ กำลังขึ้นนะครับ อันนี้ไม่เอานะครับ ขึ้นใต้ดิน กำลังขึ้นนะครับ นะครับ เห็ดที่กินไม่เป็นนะครับ วันนี้จะไปลองนะครับ สามดอกนี่สวยนะครับ นี่นะครับ สี่ดอกนะครับ เห็ดตะไคร้ดอกนี้ใหญ่นะครับ ต้องถ่ายให้ดูนะครับ ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะครับ นี่ครับ ดอกสีแดงนะครับ อันนี้ก็ไม่เคยกินนะครับ มีตรงนู้นด้วยครับ นี่นะครับ นี่ครับ ไม่เคยกินนะครับ จะเก็บไปดีเปล่า ไม่รู้นะครับ ข้างบนนี่ก็มีนะครับ นี่ครับ ดอกตูมก็มีนะครับ นี่นะครับ สรุปผลงานเช้านี้นะครับ 2 ชั่วโมง นี่นะครับ สองถุงนะครับ พอแล้วนะครับ พอเห็ดบางอย่างเราไม่เคยกินนะครับ จะเอาไปลองกินดู นี่นะครับ ไปครับ กลับบ้าน